คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับโอ้โหเกินไปโอ้นะเกินไปมันหลุดอะไรกันนาดนี้นะครับโอ้โหไม่รู้เป็นไรนะ โอ้โหอย่างเซ็งนะครับหลุดโอ้โหเกือบจะเดลกิฟนะครับนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเน็ตหรืออะไรนะ อ่ะโอเค อืม เกินไปวะนะ <laughs> ไข่ดาวนะครับนะ อ่ะโอเค วันนี้นะครับก็จะมาขอซื้อเบสสิบไปเลยแล้วกันนะครับห้าร้อยนะครับวัยรุ่น เออ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับสำหรับสิบหมุนนะครับวัยรุ่น เออ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับ ของค่าย PG นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวัยรุ่น โอ้โห สวยจัดนะครับ แต่ตัวคูณน้อยก็เกิน โอ้โห มาอย่างสวยนะครับ แต่เสียดายมากเลยนะวัยรุ่น โอ้โห ตัวคูณมันน้อยไปนะครับ โอ้ย เกือบแบบเต็มคาราเบลนะครับนะ อ่ะโอเค รู้เรื่องนะครับ ก็หน้าน้ำเงินนะครับน้ำมาเต็มคาราเบลนะครับวัยรุ่น เออคือสวยงามครับผมหวานเจี๊ยบไปดิวัยรุ่น เออ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับอุ้ยดอกนี้ได้อยู่นะอะไรต่อเคเออโอเคหวานเจี๊ยบครับผม นี่เป็นยังไงเป็นยังไง เออหน้าทองนะครับมาว่ะเอาเรื่องหน้าแดงมา โอเคเต็มคาราเบลนะครับมาตั้งแต่ไม้แรกเลยนะครับวัยรุ่นเออนะโอเคดูเรื่องนะครับขออนุญาตกดยูดไปเลยแล้วกันนะครับอ้าวเจ็ดร้อยสิบหกนะครับวัยรุ่นอ่ะโอ้เธอหวานเจี๊ยบ อ้าวว้าวรัวๆอีกแล้วนะครับคูณสูงสูงนะ ตัวคูณสูงปั๊บมันเริ่มว่าวนะครับวัยรุ่น โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้โห เกินไปวะนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย <coughs> อ่ะโอเคนะครับก็ ขอขยับไปเบสยี่สิบเลยดีกว่า หรือจะไปสามสิบดีอ่ะไปสามสิบไปเลยนะครับวัดกันไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับวัยรุ่นเออ อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบนะครับนะเออหวานเจี๊ยบครับผมวัยรุ่น <laughs> อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับสิบหมุนนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่อง ก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่อง พี จี สำรองนะครับก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ โอ้ยหน้าม่วงไม่มานะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่พูดเยอะนะครับ เอาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ซ้อนหรือเปล่าวัยรุ่นซ้อนหรือเปล่า ซ้อนหรือเปล่าซ้อนหรือเปล่า โอ้ยมันจะมาไหมน้อปอบ อ้าวลุ้นซ้อนนะครับ <coughs> มาหน่อยมาหน่อย โอ้เอาเอาเอา จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละเออเรียบร้อยครับผมมาจนได้นะครับนาวเต็มกระเบี้ยวนะครับผม <laughs> ฟรีซ้อนนะครับนะฟรีในฟรีนะครับไปรุ่นเอาเรื่อง โอเคมาดูกันเลยนะครับมันจะมีอะไรแจ่มๆมาหรือเปล่านะครับ โอ้เต็มกระเบี้ยว <laughs> เจ็ดอกแปดนะครับ เฮ้ย สอนอีกหรือเปล่า เฮ้ยเอาดีๆนะเอาดีๆนะวัยรุ่น <laughs> โอ้โหนึกว่าจะสอนเบิ้ลนะครับ <laughs> โอ้ยเกินไปกูนะเกินไป อ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับเออสวยงามครับ เฮ้ยหุ้ยสองพันกว่าเต็มกะลาบีโอ้โห แตกยับนะครับ <laughs> สาวถ้ำเอาเรื่องอีกแล้ววันนี้นะครับ สาวถ้ำตำเรื่องอีกแล้วนะครับวัยรุ่นนะโอ้โหสุดจัดนะครับเออ อ่ะขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับผมวัยรุ่น สี่พันเจ็ดร้อย เต็มกระเบียวนะครับนะอ่ะโอเค อีกเก้าหมุนนะครับโอ้ยรู้เรื่องนะครับมาแบบโจ๊ะปรึมปรึมนะครับนะเออ <coughs> ไม่พูดเยอะนะเจ็บคอน้ำลายเหนียวหมดแล้วเนี่ย อ่ะโอเคพันสี่ร้อยนะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบ อุ้ยพันห้าเลยนะ เออรู้เรื่อง คือแต่ละดอกนะครับบอกเลยว่าเต็มคาราเบลนะครับนะอ่ะกดหยุดไปเลย หนึ่งพันหกร้อยนะครับ <coughs> เจ็บคอ <laughs> เฮ้ยมาทุกไม้เลยนะวัยรุ่นนะ โอ้โหไอซุปเปอร์ทุกไม้ เป็นอย่างเหล่าเจ้านะครับนะเออ อีกหกหมุนนะครับเอาเรื่อง เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหไอ้เขียวไม่มาเนาะไอ้เขียว เกินไปกูนะ <laughs> อ่ะอีกสองหมุนนะครับ ขอเด็ดๆหน่อยหน้าเขียวหน้าแดงอะไรก็ได้นะโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยดีนะครับนะซื้อไปหนึ่งพันห้าร้อยโอ้โหแตกมาหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย <coughs> บอกได้คำเดียวว่าโคตรสุดนะครับคูณไปถึงสามสิบแปดนะครับไปรุ่นเออ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าได้ทุกคนบ๊ายบายครับผมอาจุกรูบันเจี๊ยบเออ